ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีกสองซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับ คู่การแข่งขันระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดพบนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ครับ วันนี้นี่เป็นนัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลนะครับสำหรับทั้งคู่นะฮะซึ่งนัดล่าสุดนี่เจ้าบ้านก็ลงทำการแข่งขันเชียงใหม่ดาร์บี้พ่ายกับเชียงใหม่ เอฟซี ไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับในขณะที่ทีมเยือนก็ ออกไปคว้าชัย ที่บ้านของแพร่มาสองต่อหนึ่งครับ ส่งผลให้อันดับในตารางคะแนนวันนี้ทีมเยือนอยู่ที่อันดับสามครับในขณะที่เจ้าบ้านอยู่ที่อันดับสิบสามครับ เอาครับเกมเริ่มครับเป็นเจ้าบ้านครับบุกจากซ้ายไปขวาครับในชุดสีแดงครับ เปิดมาลูกนี้เคลียร์ยังไม่ขาดนะฮะ จะสวนเลยหรือเปล่าครับตรงนี้เจฟเฟรนดีดมาแล้วตานไปได้ใช้สปีดครับตรงนี้โอ้โหสถานการณ์สามต่อสองโล่งๆแบบนี้โชเวโฮจูตัดใจโอ้โหติดบล็อกครับ เซฟครับธนชัยหนูราชยังช่วยทีมไม่ได้ครับ โล่งๆครับ นี่ครับสถานการณ์สามต่อสองครับตวัดมาลูกนี้นี่โฮจูโล่งๆครับแต่ว่าธนชัยหนูราชยังออกมาปิดมุมยิงได้ดีครับลูกนี้ วันนี้มาเกมบีบกันทั้งคู่นะแล้วว่ายกมาตรงนี้ผู้ตัดสินยังไม่ยกนะครับ ตรงเมลวินได้ปาดเข้ามาแล้วบอลถึงแล้วโอ้โห ขอมาครับจังหวะเมื่อสักครู่เป็นเกรกโฮล่าครับไม่ตรงกรอบครับลูกนี้หลุดกรอบออกไป ตรงนี้ก็สองคนครับ อยู่ตรงนั้นเมลวินกับเดวิสันครับ แต่ว่าเป็นเมลวินที่ถึงบอลนะว่าบอลไม่ตรงกรอบครับจังหวะวิรวัฒน์ ว่างครับตรงนี้เมลวิน เมลวินรอจังหวะเพื่อนเติมมาให้มาวีรวัฒน์พลิกมาเข้าขวาแล้วเลยลองซัดลูกนี้ก็ยังครับยังไม่แรงพอหากมามอสซิโต ตักตรงนี้ฉลับนิดหน่อยแต่ว่าบอลเหมือนจะถึงนะว่าตรงนี้วรศิลป์ ให้ฟาวล์ครับจังหวะตันไปโดนทันนินครับปะทะกัน ฟรีคิกของเจ้าบ้านครับเจฟเฟรน เปิดมาตรงนี้โมงชันแลบแล้วเรียบร้อยเลยครับ <laughs> หนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้แล้วเป็นเจ้าตัวเลยครับแม่ จังหวะได้ฟาวล์จากตานไปครับแล้วก็เป็นเจ้าตัวครับที่โมงเช็ดลูกนี้เข้าไปครับ นี่ครับ จังหวะโหม่งเสยแล้วบอลพุ่งไปแรงขึ้นนะครับตรงนี้ แล้วบอลมันเนี่ยครับไปเสริมบอลให้มันเหมือนจะเปลี่ยนทิศด้วยนะครับ ทำให้ธนชัยไปไม่ถึงครับตรงนี้ เนี่ยครับ เอาจนได้ครับเจ้าบ้าน เกรกทุ่มมาให้กับดิวิสันดิวิสันพยายามบังแล้วพลิกมาได้ให้มาตรงนี้ก็โอ้โหผ่านหน้ากันไปหมดเลยครับแต่ว่ายังตามมาได้อยู่ครับวรดรมีจังหวะที่ซ้ายฮัตแบ็กมาตรงนี้ยังไม่ตรงกรอบว่าโอ้โหเกรก โอ้เหมือนจังหวะจะไม่มีอะไรครับแต่สุดท้ายยังได้จบนะครับนครราชสีมามาสด้าครับ ตรงนี้วรดรครับแตะยาวมาแล้ว หักกลับหลังมาตรงนี้ครับโอ้จุดเกิดเหตุ แต่ว่าไม่ได้ประตูครับยิงหลุดกรอบออกไปเองครับเกรก ผลบีบอีกแล้วครับแม่คืนกันไปก่อนครับวัชชินแล้วจับบอลไม่ดีแล้วเสียตัวบอลด้วยครับ อาครับมอชิโต้มอชิโต้ดวลหนึ่งหนึ่งมอชิโต้ ตักมาตรงนี้บอล ทันลักมาถึงวรายุแต่ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับแม่ สิบนี่ค่อนข้างเป็นเกมที่อึดอัดของนครราชสีมานะครับ จังหวะจะต่อเกมขึ้นข้างหน้านี่ก็เนี่ยครับต้องหาจังหวะแบบนี้ครับทะลุช่องมาครับวราดร มีโอกาสได้ลุ้นเปิดมาตรงนี้ยังดักไม่ได้ต่อศักดิ์แต่ว่าเกรกยังได้ไหมเกรกได้ยิงลูกนี้ชนเสาไหม <laughs> ยังไม่ได้ครับประตูตีเสมอ แล้วบอลเจ้ากำมาเข้าทางเจ้าบ้านด้วยครับแบบนี้จะสวนเลยหรือเปล่าก็จะเล่นเห็นทางขวาแล้ว บอลถึงด้วยครับมอซิโอเปิดมาตรงนี้วรายุทธได้โมงแล้วเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้จากจังหวะลุ้นประตูตีเสมอครับ
ผู้ประตูให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลขหกสิบห้าวรายุทธลำลา
จากจังหวะสวนกลับครับจังหวะลุ้นประตูตีเสมอของนครราชสีมามาสด้าครับ แล้วสวนมาจังหวะเดียวเปรี้ยงหายเลยครับ โอ้จังหวะตอร์ปิโดมาแบบนี้ครับ ช่วยไม่ไหวนะครับธนชัยลูกนี้ ยังไม่ออกครับจะเป็นให้มาสราวุธขวาตรงนี้ไหลมาตามจ้องแล้วยิงข้ามคานออกไปครับแม่อำนาจ ทำประตูนาทีที่แปดสิบนะครับ เปิดมาแล้วได้โขกแต่ว่าบอล ไม่ได้ครับไม่ได้ เจฟเฟรนให้มาข้างในก็แรงไปครับมอชิโตเล่นไม่ได้ วัชรินก็จับบอลลั่นเหมือนกันครับเนี่ยครับเสียบอลไปเสียบอลมาได้เข้าขวาของมอชิโต ตัดภาพกลับมาครับเมลวินขวาตักมาตรงนี้เสาสองสมเกียรติยิงไม่ได้ครับแม่ บอล อยู่ที่เมลวินครับ เมลวินดวลสองคนเมลวินยังหาเอาตัวรอดมาได้แล้วบอลเข้าซ้ายตรงนี้ได้ยิงโอ้โห ยังเข้าแค่หน้าต่างครับตรงนี้พยายามเล่นกับเวลานะครับเจ้าบ้าน เอกสิทธิ์เอาบอลไปตั้งให้เลยครับแม่ นี่ครับเจฟเฟรนเล่นกับมอชิโต้สองคน นี่ครับคู่กรณีเดิมอีกแล้วมอชิโต้กับเกรกแล้วก็เอกสิทธิ์แล้วเอกสิทธิ์พยายามจะบอกว่าตัวเองโดนมือปัดหน้านะครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแต่ว่าจังหวะ ยังได้สวน ต่อหรือเปล่าครับนครราชสีมาให้มาตรงนี้ก็ไม่ดีครับติดทศพล บอลโด่งๆกลางอากาศเก็บเล่นได้แต่ว่าโอ้ยลั่นออกจากตัวไปครับพัทละ แล้วผู้ตัดสินไม่ปล่อยเวลาต่อครับปล่อยจบเกมไปเลยครับ จบเกมครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับเอาชนะนครราชสีมาไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของ